สวัสดีครับเช้านี้มีโดรนนะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นโดรนนะครับ Hubsan นะครับ Zino Pro นะครับเพื่อนๆลำนี้เป็นสีดำนะครับ gimbal สามแกนนะครับกล้อง สี่ เค Camera นะครับ อ่า ลำนี้ก็จะเป็นเซตแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับสายเชื่อมต่อนะครับทั้งหมดสามเส้นนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ มีที่จับมือถือนะครับตรงนี้สายเชื่อมต่ออยู่ที่รีโมทหนึ่งเส้นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเสาอากาศนะ ลำนี้เป็นอ่า มือสองนะครับเพื่อนๆสภาพโดยรวมถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ อ่า สี่ เค Camera นะครับ ระยะบินไกลนะเคลมไว้อยู่ที่แปดกิโลเมตรนะครับเพื่อนๆในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่สามารถบินได้นานนะครับเคลมไว้ที่สี่สิบสามนาทีนะครับ ถือว่าบินได้นานนะครับแต่ในส่วนของการใช้งานจริงอาจจะไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้รองรับ memory card นะครับอ่าด้านข้างนะครับอ่านี่นะครับ รองรับ memory card นะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับทดสอบบินดูเบื้องต้นนะครับว่ายังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีหรือไม่นะในส่วนของโดรนนะ Hubsan zino pro นะครับเพื่อนโอเค ตอนนี้ดาวเทียมทั้งหมดสิบเก้าดวงแล้วนะครับสตาร์ทมอเตอร์นะ ยกตัว
The home point has been updated. Please be mindful of the new return to home point.
อ่านี่นะครับหลังจาก take off ขึ้นมานะครับยกตัวขึ้นมาลอยตัว นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าจะเก็บภาพนะครับบางส่วนนะ ทดสอบระบบ ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ โอเค ยกตัวขึ้นไปครับ ในส่วนของสีสันนะครับ ความคมชัดนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไป ตั้งค่านะครับ ที่ Setting นะครับ ยกตัวขึ้นไปอีกนิดนะ จะทดสอบสไลด์ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ อ่า โอเค ทดสอบสไลด์ ด้านซ้ายนะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับนิ้วนะครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับ ถือว่ายังนิ่งในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโดรนฮะ Hubsan zino pro plus นะครับ อ่า ทดสอบ ถอยหลังนะ ภาพก็ถือว่ายังลื่นไหลดีนะครับเพื่อนๆ โอเค ทดสอบระบบเรียกกลับนะครับ Back to home อะ
Return to home.
โอเค ตอนนี้โดรนรับคำสั่งแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ กำลังเดินทางกลับนะครับ โอเค เมื่อถึงเป้าหมายเขาจะหันหัวกลับนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆลดระดับลงมานะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ ปกติอยู่นะครับในส่วนของ Hubsan zino pro plus นะครับ มือสองลำนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ที่จะขยับรุ่นนะมาเล่นโดรนนะครับ ในระบบ จี พี เอส นะครับ Hubsan zino pro plus นะครับ ถือว่า เป็นตัวเลือกนะครับ
Cancel return.
เป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะในการใช้งานนะครับ ถือว่าไม่ผิดหวังนะในส่วนของ โดรนนะครับ ถ่ายภาพมุมสูงนะ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ